จดหมายเหตุกรุงศรี ยานัดเป็นยาแผนโบราณที่น้อยคนในยุคนี้จะเคยสัมผัส วัฒนธรรมการใช้ยานัดมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบสี่ ต่อมาราว หกร้อย กว่าปี การใช้ยานัดก็ถูกเผยแพร่สู่ประเทศจีน โดยในสมัยราชวงศ์หมิง ชาวตะวันตกต่างก็พกพายานัดที่บรรจุอยู่ในขวดแก้วสวยงาม เข้ามาเป็นจำนวนมาก การนัดยาจึงกลายเป็นที่นิยมขึ้นมา และขวดแก้วขนาดเล็กสำหรับบรรจุยานัดก็เริ่มกลายเป็นของสะสม คนไทยก็ได้รับวัฒนธรรมการนัดยาเข้ามาเช่นกัน โดยนิยมพกกล้องและขวดยานัดติดตัวไว้เสมอ มีทั้งที่เป็นขวดแก้ว ขวดโลหะธรรมดา ไปจนถึงใช้โลหะมีค่า ทั้งเงิน นาค และทองคำ ทำเป็นรูปทรงต่างๆ ประดับตกแต่งให้สวยงาม กลายเป็นแฟชั่นที่นิยมทำมาประกวดประขันกัน แต่เมื่อความนิยมนัดยาลดน้อยลง แฟชั่นกล้องยานัดก็ลดน้อยลงตามไป กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย